สวัสดีครับ อาจารย์ปองภพ อาจารย์ประจำวิชาวิจัย และสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ กับผมนายขวัญชัย ปรุงเมือง รหัสนักศึกษา 5921300058 วันนี้ผมจะมานำเสนอผลงานการวิจัย และสร้างสรรค์ผลงานดนตรีนะครับ ชื่อบทประพันธ์ว่าบทประพันธ์โอเล่ ลำดับแรกนะครับ เราไปดูที่ประวัติความเป็นมาและความสำคัญนะครับ ต้องเกริ่นนำก่อนนะครับว่าบทประพันธ์โอเล่เนี่ย ก็คือมันจะเป็นดนตรีสไตล์รุมบ้าฟลาเมงโกนะครับ ก็คือดนตรีรุมบ้าฟลาเมงโกเนี่ยจริงๆแล้วมันเอาไว้ประกอบการเต้นระบำฟลาเมงโกนะครับ ก็คือระบำฟลาเมงโกเนี่ยมีถิ่นกำเนิดจากนิทานพื้นบ้านของชาวสเปนใต้นะครับ และพัฒนาเป็นศิลปะที่มีรูปแบบซับซ้อนนะครับ ทั้งเพลงดนตรีและการเต้นรำ โดยเมื่อแรกอยู่ในหมู่คนยากไร้ในสังคมความเป็นมาของระบำนะครับ บ้างก็ว่ามาจากชาวเตสซานที่อพยพมาจากแอฟริกาเมื่อ 400 หรือถึง 600 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ บ้างก็ว่ามาจากพัฒนามาจากการเต้นระบำยิปซี โดยผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นของสเปนในคริสตศักราช 1760 ฟลาเมงโกเริ่มเป็นที่รู้จักในแถบกาดิช เคเรส และซาบิยาในต้นศตวรรษที่ 19 นะครับ ฟลาเมงโกก็เข้าสู่โรงละครและผ่านไปสู่สถาบันการเต้นรำ ปัจจุบันสามารถชมการแสดงฟลาเมงโกได้ตามภัตตาคาร นอกจากนี้ระบำฟลาเมงโกยังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรมอีกด้วยนะครับ ต่อไปวัตถุประสงค์ของการแต่งเพลงบทประพันธ์โอเล่นะครับ ก็คืออันดับที่ 1 ก็คือเพื่อสร้างผลงานเพลงนะครับ โดยใช้หลักวิเคราะห์โครงสร้างของเพลง การเรียบเรียงเสียงประสานของดนตรีที่ใช้ประกอบเต้นระบำฟลาเมงโกนะครับ แล้วก็ลำดับที่ 2 ก็คือเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ที่สนใจศึกษาดนตรีในสไตล์รุมบ้าฟลาเมงโกนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ดนตรีบทประพันธ์โอเล่จะเป็นรูปแบบสไตล์ดนตรีรุมบ้าฟลาเมงโกนะครับ คือฟลาเมงโกก็คือดนตรีแนวประเภทลาตินแนวหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศสเปนนะครับ โดยการผสมผสานดนตรีพื้นบ้านระหว่างรุมบ้าและฟลาเมงโกเข้าไว้ด้วยกันนะครับ <coughs> ก็คือรุมบ้าคือดนตรีพื้นบ้านที่มีต้นกำเนิดในประเทศคิวบา เป็นแนวดนตรีที่ทำให้มีความสนุกสนาน รื่นเริงมักใช้บรรเลงในงานสังสรรค์ ไม่มีรูปแบบตายตัวสามารถบรรเลงทั้งได้คีย์เมเจอร์และไมเนอร์นะครับ คือถ้า เดี๋ยวผมจะลองเล่น groove ของรุมบ้าที่เขาใช้กันทั่วโลกก็คือต้นกำเนิดมาจากคิวบาครับ แล้วก็มันก็ไปทั่วโลกเลย เดี๋ยวผมจะลอง เล่นให้ฟังง่ายๆนะครับ one two three four อันนี้จะเป็น groove หลักๆของรุมบ้านะครับ ก็คือ groove หลักที่ใช้กันทั่วโลก มันก็จะไปทั่วโลกเลย บ้านเราก็จะคล้ายๆกับ ลำกลองยาว ตึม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 ซึ่งนั่นแหละมันก็มีต้นกำเนิดมาจากที่เดียวกันทั้งหมดนะครับ ทั่วโลกที่เขาใช้ กันทั้งหมดเลย ก็คือดนตรีรุมบ้า ต่อไปเป็นฟลาเมงโก้นะครับ ฟลาเมงโก้คือแนวดนตรีพื้นบ้านของประเทศสเปน ดนตรีประเภทนี้ค่อนข้างมีความซับซ้อนนะครับ แล้วก็ มักใช้ เล่นในงานสังสรรค์รื่นเริงเพราะเป็นดนตรีจังหวะที่มีความสนุก เอาจริงๆถ้าพูดตามหลักมันก็คือเพลงแดนซ์ ก็เพราะว่าตัวดำมันลงตึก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  ก็คือถ้าให้ท่องแบบปากเปล่าจังหวะฟลาเมงโก้มันก็จะเป็นตึกปะตึกปะปะตึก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 ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเครื่องเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงดนตรีสไตล์ รุมบ้าฟลาเมงโก้นะครับ ก็คือหลักๆก็จะมี คาฮองแล้วก็กีตาร์ ส่วนในบทประพันธ์ของผมก็จะมีทรัมเป็ตเพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะว่า ปกติเขาก็จะร้องเพลง เต้นระบำกันไป ควบคู่กันไปนะครับ ก็คือกาฮองเนี่ยประวัติมันก็เริ่มต้นมาจากง่ายๆนะครับ ก็คือจริงๆก็เหมือนเป็นคนแบบ เป็นพวกชาวที่เป็น <coughs> นะครับ เป็นชาว ที่เป็นทาสที่เขาใช้แรงงานนะครับ ออกเรือก็คือ พออยู่บนเรือมันไม่มีอะไรก็คือ การนำกล่องเนี่ยมาเคาะให้เกิดจังหวะ ก็คือทำให้มันเป็นริทึมด้วยการใช้กล่องที่ขนไปกับเรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีการพัฒนา มาเป็นกาฮองในรูปแบบ ปัจจุบัน ส่วนกีตาร์นี้ก็มีต้นกำเนิดมาจากประเทศสเปนเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจากที่เราเห็นกันส่วนใหญ่ก็คือ ก็เป็นเอาไว้เล่นสไตล์รุมบ้าฟลาเมงโก้หรือว่าสไตล์ลาติน ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจังหวะที่บอกไป ในโน้ตที่เราเห็นส่วนใหญ่ดนตรีละตินนะครับ มันจะเขียนโน้ตเป็น C แบ่ง ก็คือ 2 2 นะครับ ถ้าเรานับ ตามที่เราเห็นโน้ตเนี้ย มันก็จะเป็น one two one two three four 1 2 และ 3 4 1 2 และ 3 4 1 2 และ 3 4 1 ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ประมาณนี้ครับ ส่วนกรอบแนวคิดในการประพันธ์นะครับ ก็คือเราก็เริ่มจากรูปแบบดนตรี คือกำหนดสไตล์ของ ดนตรีที่เราจะประพันธ์นะครับ <coughs> ขอโทษครับ ต่อไปก็คือเครื่องดนตรีที่เราจะใช้ก็มีกลองกีตาร์แล้วก็ทรัมเป็ตนะครับ ส่วนจังหวะก็จะเป็นรุมบ้าฟลาเมงโก้เลยครับ รวมกันแล้วก็เป็นบทประพันธ์ โอเล่นะครับ ก็อันนี้คือการนำเสนอของ บทประพันธ์โอเล่นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชา วิจัย ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลง ที่ผมประพันธ์ขึ้นมา ให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือจะขึ้นมาด้วยคอร์ดที่เป็นค่อนข้าง มีกลิ่นของความเป็นลาตินนะครับ คือในบทประพันธ์ที่ผมได้แต่งขึ้นมาเนี่ย มัน ยังไม่มี ริทึมจากกระฮองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันติดสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ การหาที่บันทึกเสียงค่อนข้างยากครับ ครับ และนี่ก็เป็น ตัวอย่างเบื้องต้นของบทประพันธ์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นบทประพันธ์นี้ยังไม่เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ 100% อาจจะมีข้อผิดพลาดบางส่วนนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอ ลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ